สวัสดีค่ะอีซูซุตังปักศรีสะเกษนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับที่ปรึกษาการขายยุ้ยค่ะ
ที่ปรึกษาการขายโยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรุ่น The New Ultimate Phantom รุ่นท็อปพิเศษเลยนะคะ เราไปดูเลยว่ารุ่นรถนี้จะสวยขนาดไหน รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกระจังหน้าที่เร้าใจพรีเมียมหรูหราแบบนี้เลย รุ่นนี้นะคะมาพร้อมไฟ signature แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ในรุ่นท็อปพิเศษเลย เราไปดูว่าล้อจะสวยขนาดไหนเลยค่ะ
ล้อนะคะมีขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นลาย two-tone สีดำเข้ากับตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเรนโบว์แล้วก็ล้อเป็นโทนดำๆหนักๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะ Coolmax นะคะ สีเทาเข้ากับตัวรถเลยนะคะ มีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็กล้องคู่หน้านะคะ เป็นระบบ เอ ดี เอ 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 ให้นะคะ ส่วนภายในนะคะ signature เลยก็คือเบาะที่นั่งนะคะ ก็ปรับได้ถึง สี่สิบห้า องศาเลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะคะสำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลๆนี่คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ ปรับได้แล้วก็ภายในนี่คือคือกว้างมากเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญพิเศษสุดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ การเปิดฝาท้ายมาพร้อมแบบ step sensor นะคะ
โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากมีคำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษานะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ อีซูซุตังปักศรีสะเกษเลยนะคะ จะมีพี่แอดมินน้องแอดมินนะคะ คอยตอบคำถามและให้คำปรึกษา สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากให้เรารีวิวรถรุ่น Isuzu นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะได้มาชมกันเลยว่าคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ทาง Isuzu ตังปักศรีสะเกษด้วยนะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย